ข้าแต่พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ ขอพระองค์นั้นทรงสดับความปรารถนาของคนที่ถ่อมตัวลงด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงเสริมกำลังกายกำลังใจให้เขา ขอพระองค์ทรงเอียงพระกรรณของพระองค์นั้นฟังถ้อยคำที่เขาร้องต่อพระนามของพระองค์ ลูกรู้ว่าลูกเป็นมนุษย์ลูกไม่สามารถทำได้ ลูกเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์แบบพระเจ้า ขอพระองค์เมตตาด้วยเถิดขอพระเจ้าช่วยเหลือผู้ที่อ่อนกำลังลงและผู้ที่ต้องการคำ อธิษฐานนี้พระองค์เจ้าขาให้ไปแตะใจเขาพระองค์เจ้าขาลูกขอบคุณพระองค์ ในพระคำของพระองค์บอกว่าข้าแต่พระเยโฮวา พระองค์ทรงสดับความปรารถนาของคนที่ถ่อมตัวลง จะทรงเสริมกำลังใจให้เขา และพระองค์จะทรงเอียงพระกรรณสดับถ้อยคำของเขาลูกเชื่อว่า พระคำของพระองค์นั้นเป็นจริงในชีวิตของพี่น้องและเกิดผลมากมายลูกขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน